โอ้โห ปล่อยสายวิ่งนะ ดูดจุ๊บเลย ปล่อยสายวิ่งนะเมื่อกี้ หาวัดไม่ติดเลย เงียบเลย โอ้ยตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยฟ้ามึง ทำไมเป็นคนอย่างนี้
กัดโดนพี่กัดโดนหาง
แต่โดนหาง
หางขาดเลยเนี่ย
หาเอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ไม่ ถึงชั่วโมงข้างล่าง ก็เลยกระชาก
โดนแล้วโดนแล้วใหญ่ด้วย <laughs> ใหญ่ด้วยนี่ครับ ตะขบตะขบ โดน โดนแล้ว <laughs> นี่ครับตะขบตะขบ <laughs>
ตัวหนึ่ง ที่ตอนอยู่ใต้ต้นตะขบ
โดนแล้วเอ้า
เต่า
อะไรเนี่ย ตกปลาได้เต่า ปาด <laughs> โอ้ยตายตายตาย นี่ครับตกปลาได้เต่า <laughs> ฮะ
ไอ้หาย
อะไรนะ
ไอ้หาย
หลุดเหรอ
ดูตัวข้างนอก
หาเอ้ย
ผมว่ามี6-7 โลอ่ะ
<laughs> เออ ง้างเลย
เออ
นะ เมื่อกี้โดนผิดคิวครับ
โอ้โห
ฟ้าผิดคิวโดนปลาสวายเบ็ดง้างครับลืมเปิดหน้าลอกครับ
ผมปิดเบรกในเนี่ยนะยัง แก๊กเลย
เจอสวายผิดคิวครับ <laughs> กินตะขบครับ
ผมว่าพี่เอาคัน ไอ้นี่ดีกว่า
คันไฟ
คันจะผิวอะ
คันไฟก็ได้คันไฟก็มีลอก มันปล่อยวิ่งได้คันไฟ กีตกขนมปังไอสัตว์ไม่แดก แม่งมาแดกตะขบ ขึ้นทางชายมันนะเยอะ แต่มันไม่มีช่องหยอด
อืม
เดินไปละแม่งไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัก เอาละเอาละเอาละ
อยู่แล้วเอ้ยไหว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 
โอ้โห โดนละ
ไหวเอ้ยไหว
โดนละโดนละ
เอ้ยไหว
โดนละ
พี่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  พี่
เอาไง
เอ้ยไหวอยู่ไหม
โอ้โห เออ ผิดคิวผิดคิว
ไหว
ผิดคิวผิดคิว
พี่ที่ช้อนที่ช้อน
ค่อยๆเล่นไปก่อน เดี๋ยวไปเอาที่ซ้อน
เอา กุญแจอยู่นี่
ระวังล่วงน้ำนะมึง
อุ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่
อุ้ย เฮ้ยตัวเล็ก ดึงได้มั้ง
ไม่ได้
ไม่ได้
เบ็ดมันง้างแล้ว
โอ้ยยังไม่หมดแรงครับ ไปละหมายแตกแล้ว
หมุนแตก เอามา อือหือบอกแล้วรอบนี้ไม่พลาด ขึ้นแน่นอน
ขึ้นแน่นอน แบบปอนขึ้นแน่นอนครับตัวนี้
อืม ขึ้นแน่นอน ขึ้นแน่นอน
ขึ้นแน่นอน
อือหือ อือหือ
3 โล
อืม
ได้
ประมาณ3 โลได้
ตัวนี้3 โลได้ ไอ้หวายไอ้หวาย โดดละ โดดละปลาอะไร ปลาอะไร เจอ โดนแล้ว เปลี่ยนขาวใสสวยเลยครับตัวนี้ วิชาตะขบ <laughs> วิชาตะขบอีกหนึ่งแต้มครับ โดนแล้วโดนแล้ว
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, checking out on the prison bus. And this is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive. I raise my flags, dye my clothes. It's a revolution, I suppose.